อยู่ที่ห้าโมงยี่สิบนาทีแล้วค่ะเนาะ เอาค่ะไม่สูงค่ะเนาะก่อนจะเข้าเเข้ามาเขาก็ ทักทายกันได้นะครับนะเอาค่ะทักทายกันได้ถ้าหากว่าที่ข้าเขียนอยู่เนี่ยถ้าว่ามันผิดตรงไหนมันมันอ่านมาถูกกะมันเป็นจังหือไหนก็ ก็ขออภัยกันกูก็นะครับเนาะขออภัยต่อข้านะครับนะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับเนาะ พอดีข้าก็ตึก แต่ กำลังจะเรียนรู้กำกำลังจะเรียนรู้และ กำลังจะฝึกเขียนฝึกอ่านเหมือนเพื่อนๆของเขาเหมือนได้ก่อเขานะครับเนาะ มันเป็นน้องเขาในเพราะว่า เผอเคยฮู้ ว่ามันเป็นจังหือไหนก็แค่นดอกเขามาต้วยกันนำๆในค่ะเนาะ แทงเมียวหนึ่งก็ย้อนให้เป็น กำลังใจค่ะและย้อนเป็นหัวใจนำๆค่ะเนาะกดหัวใจรัวๆหน่อยค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นข้าจะมาอ่านจ้อมกันนะค่ะเพื่อให้ชีวิตละเพื่อไม่ต้องการเสียเวลาหน่อยค่ะเนาะ อ่านพี่ดอนนะมะ อันนี้เป็นตัว B เนี่ยค่ะเนาะ อันนี้เป็น B เท่ากับบ่ใบไม้เนี่ยค่ะนะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษครับตั้งน้ำมันน่ะ ตั้งน้ำเป็นภาษาอังกฤษอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ แต่ก็ข้าจะเอาออกมาอ่านคร่าวๆให้พี่น้องเขาก่อนค่ะเนาะ B เท่ากับบ่ใบไม้ C เท่ากับโซโซ่หรือคอควายนะฮะ D เท่ากับดอเด็ก F เท่ากับฟอฟัน G เท่ากับกอไก่ S เท่ากับฮอนกฮูกหรือ หอหีบ J เท่ากับจอจาน K เท่ากับคอควายหรืออกอไก่นะคะเนาะ เรื่องต่อมา L เท่ากับลอลิง M เท่ากับมอม้า N เท่ากับนอหนูหรือนอเนน P เท่ากับพอพานหรือพอสามเภาและปอปลา Q เท่ากับคอวอ ออกเสียงควบกันนะครับ R เท่ากับรอเรือ S เท่ากับซอเสือและรอซอศาลาและซอโซ่ T เท่ากับทอทหารหรือต่อเต่า B เท่ากับบอแบน W ก็เท่ากับบอแบนเช่นกัน S เท่ากับซอโซ่ S เท่ากับซอโซ่หรือ กอไก่ เมื่อเป็นเสียงตัว เมื่อเป็น เสียงตัวเสียงควบกันนะครับเนาะ ต่อมาค่ะข้าก็ อ่า Y เท่ากับยอยักษ์สระอายอยักษ์นะครับเนาะ Y เท่ากับยอยักษ์หรือสระอายอยักษ์ Z เท่ากับซอโซ่ ประมาณนี้ครับขอขอก็ขอขอบคุณครับทุกคนนะฮะถ้าหากว่าใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็เพื่อจะมีความคิดเห็นใหม่ๆอยากให้พี่น้องพี่น้องเขาได้เห็นได้ฟังกันนะฮะแล้วเรื่องต่อมาทั้งหมดนะครับเนี่ยที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันก็หนึ่งถึงสิบภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงหนึ่งถึงสิบอ่านว่ายังไงครับแล้วผมจะลองอ่านดูลองอ่านดูว่ามันจะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันเนาะ O N E T W O T S I E E F O U I ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ F O U I ตัวนี้มันไม่ใช่นะครับแค่มันแค่เรียกเรียกตัวสีเพราะว่าผมลากลงยาวไปหน่อยนึงนะฮะอย่าเข้าใจผิดด้วยนะต้องอ่านให้เข้าใจนะฮะ F O U I นะฮะ F O U I นะก็ได้